ส่วนกรณีที่มีภาพพระสงฆ์ทำพิธีปิดแผ่นทองคำลงบนใบหน้าของหญิงสาวนะคะ ซึ่งภาพนี้แหละค่ะก็ถูกโพสต์อย่างแพร่หลายในโลกสังคมออนไลน์ จนหลายฝ่ายที่ได้เห็นภาพก็เกรงว่าจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เหตุการณ์นี้ค่ะก็ทำให้ในช่วงบ่ายวันนี้ เจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าไปตรวจสอบวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งวัดนี้อาจจะใช้เป็นสถานที่ทำพิธีแบบนี้ได้นะคะ เราจะไปติดตามการตรวจสอบครั้งนี้จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
รายอื่นที่มีอยู่มากมาย ก็เป็นหน้าที่ของหน่วยงานของรัฐที่จะเอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ แต่เราต้องการเอารายพุทธิศักดิ์คลินิกเป็น โมเดล
สำนักพระพุทธศาสนาเข้าตรวจสอบวัดแห่งหนึ่งในอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งสงสัยว่าถูกใช้เป็นสถานที่ทำพิธีปิดแผ่นทองคำด้วยมือพระสงฆ์ลงบนหน้าหญิงสาวแต่งกายคล้ายแม่ชีซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมถูกเผยแพร่ผ่านเฟซบุ๊กชื่อฟักโกสจากการเข้าตรวจสอบพบเพียงพระลูกวัดซึ่งบอกว่าเจ้าอาวาสวัดเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศมาเลเซียและยอมรับว่าพระที่ปรากฏในรูปถ่ายนั้นเป็นพระชาวมาเลเซียที่มาจำวัดได้เพียง3วันก่อนหายไป
จากที่สอบถามพระเพทายคือพระเพทายรู้จักรูปหนึ่งในหนังสือพิมพ์เป็นคนต่างชาติที่มาเที่ยววัดแล้วก็มาเลื่อมใสในพุทธศาสนา
มาอยู่ที่นี่ อ๋อฝรั่ง
ด้านพระนักเทศน์ชื่อดังอย่างพระอาจารย์พยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วมองว่าพิธีกรรมลักษณะนี้อาจผิดวินัยสงฆ์ถึงขั้นอาบัติปาราชิกเพราะมีการถูกเนื้อต้องตัวและสุ่มเสี่ยงถึงขั้นประเวณี
เป็นอาบัติรองปาราชิกรองจากการขาดจากความเป็นพระ แต่เรามองดูว่าแก๊งเนี้ย ทำไมเป็นพระปลอมก็พระหลงทาง ตอนบวชครั้งแรกอาจจะมุ่งมรรคผลนิพพาน แต่พอมามุ่งลาภสักการะ ได้ลาภง่ายหากินหลายแบบหลายวิธี
ขณะที่ประธานเครือข่ายรวมพลังต่อต้านการบ่อนทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ระบุว่าขณะนี้พบวัดที่มีพฤติกรรมลักษณะนี้ถึง8แห่งซึ่งอ้างว่าเป็นการทำเสน่ห์มหานิยมคิดค่าทำพิธีครั้งละ 5,000 ถึง 10,000 บาท
ถามว่าในคดีลักษณะดังกล่าวเนี่ย มีเกิดขึ้นทั่วประเทศ แต่มีรายเนี่ยที่บังอาจกระทำนำพุทธศาสนาเนี่ยมาใช้แสวงหาประโยชน์จริงๆ
โดยในวันพุธนี้ประธานเครือข่ายรวมพลังต่อต้านการบ่อนทำลายชาติจะเข้าแจ้งความกับตำรวจกองปราบปรามเพื่อเข้าตรวจสอบวัดต้องสงสัย8แห่งเพื่อดำเนินคดีต่อไปอรรถพล ดวงจินดารายงาน